สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของแม่หมอลูกแก้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ตามหน้าปกเลยนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของกฎแรงดึงดูดกันต่อนะคะ กฎแรงดึงดูดที่หลายๆคนรู้จักกัน หลายๆคนเคยได้ยิน ได้ฟังนะคะ รับรู้ว่ามันมีอยู่นะคะ แต่หลายๆคนอาจจะใช้ไม่เป็นนะคะ แล้วก็ตามหัวข้อเลยนะคะ แม่หมอลูกแก้วมาสอนวิธีการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยที่เคยได้รับรู้มาบ้างนะคะ ว่ามันมีกฎแรงดึงดูดนะ เป็นกฎของธรรมชาตินะ เป็นกฎแห่งความเป็นจริงที่หลีกหนีไม่ได้นะคะ และทุกคนเนี่ยถ้าใช้เป็นเนี่ยก็จะสามารถที่จะดึงทุกอย่างที่อยากได้มาเป็นของตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่งนะคะ ความรักที่สมบูรณ์ ชีวิตครอบครัวที่ดี หรือว่าการเงินที่ไหลมาเทมานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อกันเลยนะคะว่ากฎของแรงดึงดูดเนี่ยมันมีวิธีใช้ยังไงนะคะ คราวที่แล้วใน EP ที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงเรื่องของการใช้อารมณ์เนาะ หลายๆคนถ้าเกิดได้ดู EP ที่แล้วก็จะรู้ว่าแม่หมอลูกแก้วเนี่ยพูดถึงเรื่องของอารมณ์นะคะ ว่าการใช้อารมณ์เป็นส่วนหนึ่งของการใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะ เพราะว่ากฎของแรงดึงดูดเนี่ยขับเคลื่อนด้วยการใช้ความคิดของเราเอง คิดอะไรจักรวาลก็จะประทานสิ่งนั้นให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้อง คอยระมัดระวังเอาไว้ก็คือความรู้สึกและอารมณ์ของตัวเองนะคะ อย่างที่ได้พูดไว้ใน EP ที่แล้วว่าอย่าลืมคอยถามตัวเองบ่อยๆว่าวันนี้รู้สึกยังไงหรือตอนนี้รู้สึกยังไงนะคะ ขออนุญาตเล่าย่อๆนะคะจาก EP ที่แล้วก็คือให้คอยดูตัวเองไว้ตลอดนะคะว่ารู้สึกยังไงอยู่ในตอนนี้ เพราะว่ากฎของแรงดึงดูดเนี่ยเกี่ยวพันกับอารมณ์นะ อารมณ์เนี่ยถ้าเราเป็นคนที่อารมณ์ดีนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะมีแต่ความคิดในแง่บวก แต่ถ้าเกิดว่าเราเผลอที่จะมีอารมณ์ไม่ดี โกรธ โมโห เราก็จะมีแต่ความคิดที่ไม่ดีนะคะ เวลาโกรธก็จะคิดไม่ดี โกรธคนอื่นก็จะคิดแต่เรื่องไม่ดีให้คนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีอารมณ์แบบไหนก็จะทำให้เรามีความคิดแบบนั้น ก็จะดึงดูดสิ่งนั้นจากจักรวาลเข้ามาหาตัวเรา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังไว้ที่สุดเลยนะคะ เรื่องของการดูอารมณ์ของตัวเองนะ เพราะฉะนั้นหัวข้อวันนี้นะคะ เราจะมาพูดต่อจากคราวที่แล้วนะคะ เกี่ยวพันกับหัวข้อของเรื่องของอารมณ์นะคะ หัวข้อวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเราจะทำยังไงให้อารมณ์ดีนะคะ เพราะว่าการที่เราจะอารมณ์เสียเนี่ย มันเป็นปัจจัยภายนอกที่ไม่สามารถควบคุมได้ หลายๆคนคงรู้กันแล้วนะคะว่าปัจจัยภายนอกที่ไม่สามารถควบคุมได้ เช่น ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องเจอสถานการณ์ที่มันแย่จริงๆนะคะ ขับรถอยู่มีรถมาเฉี่ยว หรือว่าขับรถอยู่คนที่ขับรถอยู่ข้างหน้าเรา ข้างหลังเรานะคะ เขาขับไม่ดีหรือเขาทำให้เราหงุดหงิดขึ้นมาเนี่ย มันก็มีแต่ความรู้สึกหงุดหงิดหัวใจเกิดขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงล่ะ ให้ตัวเองเนี่ยมีเรื่องของการคิดบวก หรือมีเรื่องของภาวะอารมณ์ดีเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ วันนี้แม่หมอลูกแก้วมีเคล็ดลับมาบอกทุกคนนะคะ ทุกคนจะได้ใช้สิ่งนี้นะคะ ในการช่วยทำให้ตัวเราเนี่ยมีความรู้สึกดี อารมณ์ดีนะคะ อยู่แทบจะตลอดเวลา หรือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีภาวะอารมณ์แบบอารมณ์เสีย เครียด กดดัน จากที่ทำงานเอ่ย จากเพื่อนร่วมงานเอ่ย จากหัวหน้าเอ่ย หรือจากใครก็ตามที่ทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกเครียด กังวลนะคะ แล้วก็รู้สึกหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจนะคะ ไม่ว่าเราจะไปทำงาน เจอเพื่อน เจอคนรัก แล้วทำให้เรารู้สึกแย่เนี่ย เราจำเป็นจะต้องมีกลวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยหายหงุดหงิด หายโมโห และกลับมาอยู่ในโหมดอารมณ์ดีให้ได้นะคะ เราจะมาเริ่มจากสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ นั่นก็คือหาสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยอารมณ์ดีนะคะ ทุกๆคนเนี่ยก็คงมีอยู่แล้วแหละว่าอะไรจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราอารมณ์ดี บางคนนะคะโดยเฉพาะสาวๆเนาะ หลายๆคนเนี่ยเวลาที่เครียดนะคะ ก็จะหาทางออกจากความเครียดด้วยการไปช้อปปิ้งนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ว่าแม่หมอลูกแก้วอยากจะเตือนว่าถ้าคุณเครียดหรือมีความรู้สึกวิตกกังวล หรือมีความไม่สบายใจ แล้วความเครียดความกังวลทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นนะคะ มันมาจากเหตุผลก็คือเรื่องเงิน ถ้าเหตุผลของความเครียดคือเรื่องเงิน แม่หมอลูกแก้วไม่แนะนำให้หาทางออกของความเครียดด้วยการทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นด้วยการไปช้อปปิ้งนะ เพราะมันจะเป็นการที่เราเสียเงินเพิ่ม นึกออกไหมคะ มันเป็นการเหมือนเพิ่มพูนความเครียดเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีนี้ถ้าเกิดสาวๆจะนับรวมเข้ามานะคะ หรือว่าหนุ่มๆคนไหนจะนับรวมเข้ามาเป็นวิธีที่จะเอาไว้แก้เรื่องของความเครียดเนี่ย แนะนำว่าให้คิดอีกทีหนึ่ง อย่านับวิธีนี้รวมเข้ามาเลยนะคะ วิธีที่แม่หมอลูกแก้วจะแนะนำก็คือให้เราหา ว่านอกเหนือจากการช้อปปิ้งนะคะ หรือ การดื่มนะ นอกเหนือจากการช้อปปิ้งกับการดื่มหนักนะคะ เพราะว่าการดื่มหนักก็อาจจะเป็นการใช้เงินเหมือนกัน แต่แม่หมอลูกแก้วสนับสนุนการดื่มนะ ไม่ใช่หมายถึงว่าสนับสนุนให้ทุกคนไปดื่มขนาดนั้น แต่หมายความว่าการที่เราดื่มเล็กๆน้อยๆ มันช่วยระบายความเครียดออกได้นะคะ แค่เล็กๆน้อยๆนะทุกคนนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยหานะคะ ว่าอะไรที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยคลายเครียดได้นะคะ สิ่งที่เราจะทำเพื่อคลายเครียดเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็คงจะมี list อยู่ในหัวอยู่บ้างแล้วนะคะ ให้ค้นหาให้เจอว่ามันคืออะไรนะ ค้นหาให้เจอแล้วไม่ใช่แค่ค้นหาให้เจออย่างเดียว แต่ต้องทดลองแล้วต้องทำให้ตัวเองรู้ให้แน่ด้วยว่าวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ทำแล้วเราจะหายเครียดจริงๆนะคะ เพราะว่ามันจะต้องเป็นวิธีที่เราใช้เวลาที่เราเนี่ยรู้สึกแย่ รู้สึกเศร้า รู้สึกโกรธนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ขึ้นมาเนี่ย แล้วมันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้จริงๆ ถ้ามันเป็นแค่วิธีแค่เหมือนเราคิดขึ้นมาแล้วมันแค่ เอ้ย มันอาจจะทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้น แต่ไม่ได้ผ่านการพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วมันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้จริงหรือเปล่าเนี่ย บอกเลยว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วยเราสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องหาให้เจอแล้วก็เขียนออกมาให้เป็นวิธีที่มันใช้ได้ผลจริงๆนะ บางคนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนโหมดของความคิดของตัวเองนะคะ เวลาที่โกรธ เวลาที่โมโห เวลาที่เศร้านะคะ บางคนอาจจะไปฟังเพลง เพลงเนี่ย ฟังเนี่ยก็ให้มันเป็นเพลงที่ฟังแล้วสบายใจ ฟังแล้วรู้สึกดีขึ้นนะคะ เพลงพวกนี้จะช่วยนะ บางคนอาจจะใช้วิธีฟังเพลง บางคนอาจจะไปดูหนังนะคะ บางคนอาจจะไปดูซีรีส์นะ เพื่อช่วยเปลี่ยนความรู้สึกของตัวเองนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะออกไปนอกบ้านนะคะ ไปเดินเล่นนะคะ หรือว่าเปลี่ยนความคิดของตัวเองไปเลย ด้วยการที่ไปหาอะไรทำเพิ่ม เช่น ไปเที่ยวพบเจอสิ่งใหม่ๆ ออกไปพบเจอสิ่งใหม่ๆ เพื่อให้เราเนี่ยหลุดโฟกัสจากความรู้สึกเดิมนะคะ แต่สิ่งสำคัญเนี่ยก็คือเราจะต้องเขียนใส่กระดาษเป็น list ออกมานะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะที่ทำให้เราเนี่ยถ้ามีอารมณ์โกรธ อารมณ์เสีย อารมณ์ไม่ดี อารมณ์เศร้าหมองที่มันจะทำให้เราเนี่ยมีความคิดในแง่ลบ ที่จะส่งผลกับความคิดของเราทำให้เราคิดติดลบ แล้วจักรวาลประทานสิ่งนั้นมาให้เนี่ย มันไม่โอเค เพราะฉะนั้นเราต้อง list ออกมาเลยเป็นกระดาษเลยค่ะนะคะ แล้วเวลาที่เราเนี่ยรู้สึกแย่กับตัวเอง โมโหคนรอบข้าง มันทำให้เรามีความคิดในแง่ลบใช่ไหม พอเราถามตัวเองว่าตอนนี้ฉันรู้สึกยังไงอยู่ แล้วคำตอบคือฉันรู้สึกแย่ เราก็ไปเอา list นั่นแหละมาดูว่าแต่ละอย่างที่เราเขียนไว้เนี่ย ลองทำตั้งแต่อย่างแรกเลย ดูซิว่าถ้าฉันทำข้อแรกนะ มันทำให้ฉันเปลี่ยนอารมณ์ได้ไหม ถ้าเกิดว่าทำข้อแรกแล้ว อารมณ์ยังไม่เปลี่ยนนะคะ ก็ให้ทำข้อที่2ตามมา ถ้าทำข้อที่2แล้วก็ยังรู้สึกแย่เหมือนเดิม ทำข้อที่3ทำมาเรื่อยๆค่ะนะคะ จนกว่าอารมณ์คุณจะดีขึ้น แต่อย่างที่แม่หมอลูกแก้วบอกไปว่า list ที่ให้ทำเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่เขียนขึ้นมาจากการที่พิสูจน์จริงๆแล้วนะว่ามันสามารถทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้จริงๆ เพราะว่าถ้ามันเป็น list ที่คุณแค่คิดขึ้นมาว่ามันน่าจะทำให้รู้สึกดีขึ้นได้แหละ เวลาที่คุณรู้สึกแย่หรือคุณมีความรู้สึกไม่ดี แล้วคุณกำลังมีความคิดติดลบ พอคุณเอามาทำเนี่ยมันจะไม่ได้ช่วยให้เกิดอะไรขึ้นเลยนะ หมายความว่ามันจะไม่ได้ช่วยทำให้คุณเปลี่ยนอารมณ์ไปในทางที่ดีขึ้น แล้วก็ไม่ได้ช่วยทำให้ความรู้สึกคุณดีขึ้นนะคะ หมายความว่า list เนี่ยมันจะใช้ไม่ได้ผลนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะหาหนทางที่จะเปลี่ยนอารมณ์เนี่ย ควรที่จะดูมาแล้วว่ามันสามารถที่จะใช้ได้จริง เพราะถ้ามันใช้ไม่ได้จริงเนี่ย มันจะกลายมาเป็นผลเสียว่าคุณจะไม่สามารถเปลี่ยนอารมณ์ได้ และมันจะยิ่งหงุดหงิดมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอุตส่าห์ทำ list นี้ขึ้นมา แต่ list เนี้ยมันดันใช้ไม่ได้ผลนะคะ ผลเสียที่จะตามมาที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยคือ 1 คุณอาจจะรู้สึกแย่เข้าไปอีกว่าเฮ้ยทำไมฉัน list ออกมาเนี่ยมันใช้ไม่ได้ผล คุณอาจจะมาหงุดหงิดใส่ตัวเองเพิ่มได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องระวังสิ่งที่คุณ list มาว่าเป็นวิธีที่จะทำให้คุณหายหงุดหงิด หายรู้สึกแย่ หายอารมณ์เสีย จะต้องเป็นสิ่งที่ทำได้จริงนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนความคิดของตัวคุณ ถ้าคุณสามารถเปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนความคิดของตัวคุณได้ จากความคิดในแง่ลบ เพราะอารมณ์ที่มันเป็นแง่ลบอยู่นะคะ ถ้าคุณทำได้ คุณจะสามารถดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้ จำไว้ว่า ความคิดของเรานะคะ เป็นตัวดึงดูดพลังงานจักรวาลมาให้เรานะ เราคิดอะไร จักรวาลให้เราแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องคอยดำรงความคิดที่อยู่ในแง่บวกเข้าไว้ คิดถึงความเป็นไปได้ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้น มันจะทำให้คุณได้ทุกอย่างที่คุณอยากได้ค่ะ จักรวาลจะประทานสิ่งนั้นให้กับคุณนะคะ กฎแห่งแรงดึงดูด เป็นกฎหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ที่เหมือนกับกฎของแรงดึงดูดโลก เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่ากฎของแรงดึงดูดของโลกเนี่ยไม่เคยมีการผิดพลาด คุณจะไม่เคยเห็นหมูบินได้ เพราะว่ากฎของแรงดึงดูดของโลกเนี่ยทำงานพลาดหรือหยุดทำงานในวันนั้น เหมือนกันค่ะ กฎแรงดึงดูดของจักรวาลก็เป็นกฎธรรมชาติเพียงหนึ่งเดียวเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็น มันก็จะไม่ทำให้คุณผิดหวังเลย และจะไม่มีวันหยุดทำงานด้วย เพราะมันทำงานเหมือนกันนะคะ ต้องบอกว่าเวลาคุณส่งพลังงานออกไปในจักรวาลเนี่ยเขาก็จะให้สิ่งนั้นกับคุณมานะคะถ้ามันเป็นความคิดในแง่บวกคุณก็ได้รับพลังงานในแง่บวกกลับมาสิ่งดีๆที่เป็นทางแง่บวกก็จะกลับมาหาคุณความสำเร็จความมั่งคั่งความรัก ทุกอย่างที่คุณอยากได้ครอบครัวที่สมบูรณ์การเงินที่ไหลมาเทมาคุณจะได้มันทุกอย่างเลยค่ะชื่อเสียงเงินทองขอเพียงคุณคิดไว้ว่าคุณได้มันคุณมีมันคุณดังคุณมีชื่อเสียงคุณจะมีชื่อเสียงค่ะนะคะคุณต้องรู้จักที่จะใช้กฎของแรงดึงดูดให้ได้โดยการคอยระแวดระวังความรู้สึกของตัวเองให้อยู่ในโหมดอารมณ์ดีหรือโหมดคิดดีไม่ได้หงุดหงิดไม่ได้โกรธใครไม่ได้โมโหใครนะคะก็จะช่วยอย่าลืม list ที่แม่หมอลูกแก้วบอกไปนะว่าให้ทำขึ้นมาแล้วมันจะช่วยมันช่วยได้จริงๆค่ะหลายๆคนที่อารมณ์เสียก็มาทำตาม list ที่ตัวเองเขียนไว้นะคะเพราะว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยมีแต่ความคิดที่ดีและดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ โอเคหวังว่าทุกคนจะชอบ EP นี้ของแม่หมอลูกแก้วนะคะแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องของแม่หมอลูกแก้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดแชร์คลิปออกไปด้วยนะคะใครที่มีเพื่อนๆที่กำลังศึกษากฎแรงดึงดูดอย่าลืมเอาไปแชร์ให้เพื่อนๆดูนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยรู้ว่ามันคืออะไร รู้วิธีใช้มาคร่าวๆแต่ไม่รู้ลึกลงไปว่าจริงๆแล้วถ้าจะใช้ให้ได้ผลเนี่ยต้องทำยังไงนะคะวันนี้ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่ติดตามกันมานะเดี๋ยวแม่หมอลูกแก้วต้องไปก่อนแล้วพบกันใน EP ถัดไปนะคะจะมาพูดเรื่องที่น่าสนใจให้ฟังเรื่อยๆนะสวัสดีค่ะ